สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปครับผมวันนี้ก็ จะมาแนะนำน้องๆมือใหม่เหมือนเคยครับผมก็ สำหรับการให้ข้าวไก่ครับผมในแต่ละมื้อผมให้ข้าวไก่ปริมาณเท่าไหร่ครับผมก็หลายคนอาจจะเคยเจอปัญหาผมเรื่องของการ ให้ข้าวไก่ ให้ข้าวไก่แล้วพอช่วงเช้ามาเปิดมุ้งเนี่ย กระเพาะย่อยไม่หมดครับผมสายๆถึงจะหมด ก็เป็นเพราะว่าเราไม่คุมเรื่องของการให้ข้าวก็คืออยากให้จำนวนเท่าไหร่ก็ให้คือยิ่งเห็นไก่กินเยอะก็ให้เยอะประมาณนั้นผมพอเช้ามาไก่ก็ ก็ย่อยไม่หมดครับผมก็เป็นปัญหากวนใจ หลายๆคนที่เลี้ยงไก่ครับผม สูตรนี้ผมก็ เอาสูตรของพ่อรักผมแหละมาแล้วก็หลายๆซุ้มหลายๆฟาร์มใหญ่เขาก็ทำแบบนี้เหมือนกันก็บางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องที่เล็กน้อยครับผมแล้วก็มองข้ามอมองข้ามไป จริงๆแล้ว ผมว่ามันก็สำคัญอยู่นะ แต่แต่ก่อนผมก็เจอปัญหานี้เหมือนกันคือปัญหาเรื่องของการให้ข้าวไก่แล้วพอเช้ามาเนี่ยมาเปิดมุ้งเนี่ย กระเพาะย่อยไม่หมดก็คือจะมีหลงเหลืออยู่สายๆถึงจะหมดก็หลังจากที่ผมมาใช้วิธีนี้ก็ ก็ปัญหานั้นก็หายไปแล้วก็ ไก่ก็ไม่ได้ผอมนะไก่ก็ไม่ได้ผอมลงเพราะว่าผมจะจับชั่งน้ำหนักชั่งอะไรแล้วก็เราก็จะคุม คุมเรื่องของน้ำหนักได้ดีด้วยสำหรับไก่ที่เรา เราครอบครอบสุ่มเลี้ยงแล้ว แล้วก็ไก่เลี้ยงทำเนื้อทำตัวเนี่ยผมจะใช้วิธีนี้ผมจะให้ในปริมาณเท่านี้ทุกตัวเลยก็คือ อันนี้ครับผมตัวนี้ ผมจะใช้กระป๋อง กระป๋องตัวนี้ไม่ให้ดูยี่ห้อเป็นกระป๋องของ ยาถ่ายลุของไก่นี่แหละเนี่ยกระป๋องเนี่ยตัวตวง ก็คือผมจะให้ หนึ่งตัวอ่าหนึ่งตัวผมจะให้กระป๋องเนี่ยให้เต็มกระป๋องเนี่ย ต่อมื้อผมต่อมื้อ ต่อมื้อผมก็จะตวงแบบนี้ ให้แค่นี้ครับผมเนี่ยผมจะให้แค่นี้ หนึ่งตัว หนึ่งมื้อผมจะให้แค่นี้ครับผม สำหรับไก่ที่อ่า เราจับครอบเลี้ยงแล้วหรือว่าไก่เลี้ยงทำเนื้อทำตัวแล้วก็ไก่พร้อมอ่าไก่พร้อมพร้อมแล้วไก่พร้อมจะออกผมก็จะให้แค่นี้ครับผมข้าวไม่ให้เกินนี้ครับผมผมจะให้แค่นี้ เขาก็จะอิ่มพอดีอ่ะถ้าที่ผมสังเกตอิ่มพอดีบางตัวเนี่ยเราให้แบบไม่ไม่จำกัดเราจะให้เยอะโอ้โหกินจนแบบ จุเต็มกระเพาะเลยแล้วก็มีปัญหาเรื่องของระบบย่อย และเรื่องของความอ้วนความผอมเนี่ยผมก็ว่าก็ให้เยอะก็ไม่ใช่ว่าจะอ้วนเสมอไปครับผมเพราะว่าไก่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ต้องการแค่ข้าวเปลือกอย่างเดียว สำหรับไก่ที่เราเราครอบสุ่มนะแต่ถ้าเราไก่ที่ปล่อยทั่วไปเนี่ยเขาจะกินข้าวเปลือกเขาอาจจะอ้วนเพราะว่าเขาหากินมดกินแมลงกินหญ้ากินอะไรเขาก็ได้รับสารอาหารเพิ่มแต่สำหรับไก่ที่ครอบสุ่มเนี่ย ผมก็จะมีตัวอื่นมาเสริมอ่า สมมุติว่าผมให้ตัวนี้แหละบางคนก็คิดว่าเอาให้แค่นี้แล้วไก่จะอิ่มได้ยังไงสำหรับไก่เลี้ยง ไก่จะแข็งแรงได้ไงก็ผมก็จะมีตัวอื่นก็คือเป็นผักอย่างที่ผมเคยบอกกันแหละหลังจากผมอาบน้ำไก่เสร็จผมก็จะให้กินพวกแตงกวาพวกไข่เนี่ย พวกไข่พวกแตงกวาพวกมะเขือเทศ เสริมไปด้วยเขาก็จะพอดีเลยกระเพาะเขาก็จะตึงๆพอดีเลย หลายๆซุ้มเขาก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันซุ้มพ่อรักผมก็แกก็ใช้วิธีนี้เหมือนกันก็คือกระปุกนี้ก็เป็นกระปุก ยายาถ่ายลุ ที่เราใช้หมดแล้วก็เอามาใช้เป็นตัวตวงให้กินแค่นี้ผมต่อตัว ส่วนไก่ที่เราเลี้ยงพร้อมออกแล้วก็อย่างที่ผมบอกผมก็จะมีพวกตัวเสริมไปเขาให้กินตัวนี้ไปแล้วเขากินตัวเสริมตัวอื่นไปอีกด้วยก็ ก็ พอดีกระเพาะเขาผมก็จะเป็นพวกไข่ดิบใช่ไหมไข่ดิบเงี้ย ไข่ดิบมะเขือเทศอ่ามะเขือเทศครับผม แล้วก็แตงกวาครับผมแตงกวา นี่แล้วก็จะมีเสริมมาอีกตัวหนึ่งครับผมเสริมมาอีกตัวนึง ก็คือ หัวอาหารครับผมหัวอาหารเป็นของค่ายไหนก็ได้ครับผมเนี่ยหัวอาหาร หัวอาหารผมก็จะให้ประมาณนี้ครับผมสำหรับไก่ที่อ่าพร้อมจะออกแล้วให้แค่ครึ่งช้อนครับผมครึ่งช้อนโต๊ะทุกตัวที่ผมจับครอบสุ่ม ผมจะให้ข้าวเปลือกแค่นี้ครับผมให้แค่นี้ แล้วก็จะ ให้หัวอาหารอ่าให้หัวอาหารหนึ่งช้อนโต๊ะอ่าสำหรับตัวที่เราครอบสุ่มแล้วยังทำเนื้อทำตัวเริ่มจะจับทำเนื้อทำตัวแล้วก็ยังไม่ทำเนื้อทำตัวเนี่ย จะให้แค่นี้ครับผมแต่ส่วนที่ ตัวไหนที่เราเลี้ยงพร้อมจะออกแล้วผมก็จะเสริมจะเสริมด้วยไข่มะเขือเทศด้วยแตงกวาแล้วก็หัวอาหาร หัวอาหารครึ่งช้อนโต๊ะข้าวแค่นี้ครับผมผมจะให้แค่นี้ ถ้าเป็นเลี้ยงแบบครอบสุ่มปกติเอ่อเริ่มทำเนื้อทำตัวก็จะมีแค่ ข้าวเปลือกแค่นี้แล้วก็ หัวอาหารหนึ่งช้อนโต๊ะผมเสริมเข้าไปส่วนผักก็ให้มั่งไม่ให้มั่งครับผมให้มั่งไม่ให้มั่งสำหรับไก่หนุ่มที่จับครอบสุ่ม ก็สองสามวันให้ทีนึงอ่าส่วนไก่เลี้ยงทำเนื้อทำตัวให้เกือบทุกวันครับผมเป็นเทคนิคง่ายๆครับผมของการให้ข้าวไก่ คือไม่จำเป็นต้องให้เขาเยอะเกินไปครับผมให้เยอะเกินไปก็ บางทีก็ย่อยออกมาเป็นเม็ดเลยย่อยไม่หมด บางตัวก็ยังมีคากระเพาะอยู่เราให้เท่านี้ปุ๊บก็ให้แค่หนึ่งกระปุกแค่นี้เราให้แค่หนึ่งกระปุกแค่นี้ก็ จะพอดีครับผมไก่กินจะพอดี เท่านี้พอครับผม แล้วเราจะเอ่อเป็นการสร้างนิสัยให้ไก่ด้วยอ่านิสัยสร้างนิสัยการกินให้ไก่ ก็คือถ้าเราให้แบบบางวันให้มากบางวันให้น้อยเงี้ยทำให้ไก่ไก่เสียนิสัยของเรื่องของการกินครับผมอ่าแล้วจะคุมเรื่องจะคุมน้ำหนักคุมอ่าอ่า เรื่องของการคุมน้ำหนักก็จะยากครับผมแต่ถ้าเราเลี้ยงแบบนี้มันจะง่ายในเรื่องของการคุมน้ำหนักแล้วก็เป็นการสร้างนิสัยที่ดีให้แก่ไก่ครับผมนิสัยของการกินเนี่ย ระบบการย่อยของเขาก็จะไม่ทำงานหนักเกินไป เพราะว่าข้าวเปลือกนี่ ย่อยยากพอสมควรนะผมย่อยยากพอสมควร ก็เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆครับผมก็มาแนะนำน้องๆมือใหม่ก็ ลองไปทำตามกันดูครับผมบางคนก็ อาจจะมีเทคนิคที่ดีกว่านี้ก็ ก็ฟังๆแล้วก็ผ่านๆนะผมแต่อันนี้ก็มาแนะนำน้องๆน้องๆมือใหม่ก็ลองลองไปศึกษาดูครับผมมันอาจจะไม่ดีเต็มร้อยแต่ว่าผมก็บางอย่างผมก็จำเข้ามาอีกทีนึงอ่าผมเห็นเขาทำแล้วผมก็มาทำตามบางคนก็บอกต่อมา อย่างตัวนี้ตัวนี้หลายๆวิธีการให้ข้าวไก่ให้ปริมาณเท่านี้หลายๆซุ้มหลายๆฟาร์มเนี่ยผมเห็นเขาใช้วิธีนี้ผมฟาร์มใหญ่ๆอย่างเอาง่ายๆอย่างพ่อรักผมเนี่ยแก เลี้ยงออกโดยเฉพาะอยู่แล้วเลี้ยงออกอาชีพอยู่แล้วแกก็จะให้ตัวละตัวก็แค่นี้ครับผมไก่ครอบสุ่มทุกตัวแกให้แค่นี้ครับผมแต่ว่าข้าวเนี่ยคือเราล้างสะอาดแล้วคัดเม็ดเสียแล้วนะก็คือในนี้จะไม่มีเม็ดเสียเราล้างสะอาดแล้วแล้วก็คัดเม็ดเสียทิ้งหมดแล้ว กระปุกก็เป็นกระปุกอ่าอย่างที่บอกครับผมกระปุกอ่าถ่ายลุไก่อ่าที่เราใช้หมดแล้วแล้วก็ เอามาใช้ตวงตัวนี้น่าจะ ความจุน่าจะอยู่ที่ อ่า ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบกรัมก็ลองไปทำตามกันดูผมอ่าคลิปนี้ก็จะไม่ถ่ายให้เห็นตัวไก่นะผมเพราะว่า ก็มีปัญหาเรื่องของกฎเขาก็เพื่อนๆหลายคนก็อาจจะหงุดหงิดหน่อยไม่เห็นตัวไก่ก็มานั่งพูดเฉยๆบางคนก็อาจจะเบื่อนะผมก็อย่าเพิ่งเบื่อนะผมอย่าเพิ่งเบื่อ เดี๋ยวสักระยะหนึ่งอ่าผมก็จะเริ่มทำคลิปปกติแล้วแหละก็ระยะสามเดือนครับผม ก็คือ ในระยะสามเดือนเนี่ยเราจะผิดสามครั้งไม่ได้ช่องถูกปิดครับผม ในระยะสามเดือน ผิดได้ไม่เกิน สองครั้งครับผมครั้งที่สามปิดช่องเลยแต่พอครบสามเดือนปุ๊บอ่าเขาก็จะนำรายงานออกคือนำอ่าที่เราผิดกฎนะเขาจะนำออกแล้วก็มาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทุกสามเดือนครับผมแต่เราไม่ทำผิดไปก็ปล่อยยาวไปถ้ามันผิดกฎอีกก็ ในระยะสามเดือนอีกครับผมสามเดือนผิดสามครั้งปิดช่องครับผมในระยะสามเดือนเขาก็จะเก็บรายงานของเราไว้สามเดือนพอหมดสามเดือนเขาก็ตัดทิ้ง ก็ช่วงสามเดือนนี้ก็จะลงเบาๆหน่อยนึงครับผมเบาๆหน่อยนึงก็ ฝากเพื่อนๆก็ติดตามไว้แล้วกันครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ